อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ยอมแพ้ หลังถูกอินเตอร์มิลานปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อมิลาน สคริเนียร์ เซ็นเตอร์แบ็กพันแกร่งระดับครึ่งร้อยล้านยูโร กาเซตตาเดลโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่า อินเตอร์มิลานตอบปฏิเสธข้อเสนอของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ยื่นซื้อสคริเนียร์มาในราคา ห้าสิบ ล้านยูโร แต่จะไม่ใส่เกียร์ถอยในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวระบุว่าตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโรของแปแชร์ยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอที่อินเตอร์จะยอมเจรจาด้วย แม้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวาเกียจะเหลือสัญญาในถิ่นซานซิโร่ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้เท่านั้น ซึ่งตามกลไกในตลาดซื้อขาย ค่าตัวจะต้องลดลงมาแบบฮวบฮาบ แต่อย่างไรก็ตาม คาดว่าแปแชร์จะกลับมารอบสองด้วยข้อเสนอที่ดีกว่านั้น เพราะเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของสโมสร เพียงแต่จะต้องดำเนินการให้อยู่ในกรอบของ Financial Fair Play ทั้งนี้ไซเคเนียได้รับความสนใจจากเชลซีที่กำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กหน้าใหม่มาเสริมทีม แต่รายงานข่าวก่อนหน้านี้ระบุว่ายังไม่ใกล้เคียงกับการตกลงค่าตัวของกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด กับแปแชร์เช่นกันสโมสรโอลิมปิกมาร์เซย์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสวางให้กองกลางฟรีเอเย่นต์มากประสบการณ์ อักเซล วิเทล เป็นเป้าหลักชนิดที่ของมันต้องมี เพราะเทียวและเทียวขือมานานกว่า สอง สัปดาห์หวังว่านักเตะจะมีใจ รายงานจากเลอเซนสปอร์ตบอกว่าวิเซลกลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดเมื่อหมดสัญญาออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งด้วยประสบการณ์อันโชกโชนทั้งดีกรีทีมชาติเบลเยียม จึงมีข้อสนใจมากมายยื่นให้พิจารณาจากทั่วยุโรป แต่นักเตะวัย สามสิบสาม ปีดูจะถูกใจแผนงานของ โอ แอม มากที่สุด เพราะเปิดโต๊ะเจรจาหารือมากว่า สิบห้า วันแล้ว ทีมงานเจรจาของมาร์เซย์นำโดย ท่านประธานสโมสร ปาโบลองโกเลียลงมากำกับเอง ทำให้หลายอย่างดำเนินไปในทิศทางบวก เกียรติประวัติของอาเซลรับใช้เบลเยียมมากว่า สิบสี่ ปี ติดทีมชาติ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด ทำไป สิบสอง ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ โดยเสาร์นี้ออกไปเยือนเวลในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเอ มุมมองของเทรนเนอร์ฮอร์เคซัมเปาลีก็อยากได้แข้งเก๋ามาประคองในแดนกลาง เพราะซีซั่นหน้าต้องเตะ สาม รายการคือ ลีกเอิงฝรั่งเศส เฟรนช์คัพและแชมเปี้ยนส์ลีก บวกกับโควต้ากองกลางว่างลงเมื่อบูบาก้ากามาร่าย้ายฟรีไปแอสตันวิลล่า ดิดิเย่ เดชอง เทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศส เสียดายทีมพลาดเก็บชัยชนะนัดแรกในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก หลังทำได้เพียงแค่เสมอออสเตรีย หนึ่งหนึ่ง ตาไก่ต้องควานหาชัยชนะนัดแรกในเนชั่นลีกต่อไป หลังการลงสนามในนัดที่สาม ต้องเป็นฝ่ายตามตีเสมอออสเตรีย หนึ่งหนึ่ง จากเคลียน เอ็มบัปเป้ที่ลงมาเป็นตัวสำรอง เดชองกล่าวว่า สามคะแนนคงเป็นไปได้มากกว่า มันน่าเสียดายทีเดียว นักเตะของเราหลายคนต่างหมดเรี่ยวแรง แต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างหรอกนะ เอ็มบัปเป้ที่บาดเจ็บในนัดแรก และไม่ได้ลงเล่นในนัดที่สอง ฟิตกลับมาลงสนามในครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ก่อนทำประตูตีเสมอให้ทีม และเกือบยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกม หลังได้หลุดไปยิงติดเซฟก่อนบอลชนคาน ผมดีใจที่เอ็มบัปเป้ฟิตลงได้ สามสิบ นาที เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆสำหรับเรา ร้านภูมิผู้ดี อัปเดตราคาต้นสังกัดใหม่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ดาวยิงโปแลนด์ หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีพร้อมเสียบ ถ้าดีลที่จะย้ายไปบาร์ซ่าล่ม บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษ ยังคงยกให้บาร์เซโลนาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้กองหน้าบาเยิร์นมิวนิกไปร่วมทีม แม้มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดและเชลซีพร้อมกระโดดเข้ามาไล่ล่าลายเซ็นด้วยก็ตาม ดาวยิงทีมชาติโปแลนด์วัย สามสิบสาม ยืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการที่จะบอกลาบาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์นี้ เดิมมีเป้าหมายอยู่ที่บาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร กับทีมดังแดนกระทิงดุ ส่งผลให้ปีศาจแดงและสิงห์บลูเดินแผนที่จะปาดหน้าคว้าตัวมาเสริมทัพ